มีแล้วนะครับ รายการมีแล้วนะครับ รอนะครับ รอว่าจะโปรโมทเมื่อไหร่นะครับ มีแล้ว มีแล้ว ตอนนี้มีแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ใบคู่คู่ชกหน่อยครับ ใบคู่ชกทุกคนก็รู้เลย ใบคู่ชกทุกคนรู้แน่ แต่มีรายการแล้วครับ ผมไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยนะครับทุกคน แต่ ในรายการ ONE ครับ ONE Championship ครับ ผมจะชกใน ONE Championship เอ่อเดือนเดือนไหน เดือนไหนนะ TikTok อ่าข่าวมาเตือนไม่หยุด โพสต์เรื่องเกิน เรื่องเกิน เขาว่าพี่เจอแต่หมูอะครับ พี่ยอมไหมยอมครับ โต ยอมไหมอะมันมีแต่คนล้วนๆอะที่ผมเจอมา คนทั้งนั้นเลยไม่เห็นหมูเลย อย่าเพิ่ง ตีไปนู่นตีไปนี่ครับทุกคนไม่มีอะไรมากเลยชีวิตนี้ เชื่อผมเถอะครับ โอ้ต้องรอดูครับ เจอไหม อันอันพาย ไปไม่ทันนะพี่หลัง ไปไม่ทันเนี่ยกลับไม่ทัน เนี่ยเพิ่งได้ออกเองเนี่ย ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ จัดไปครับผมจัดไปครับ เอาอย่างนี้นะครับ ว่า คู่ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหม คู่ชกเหรอเซอร์ไพรส์ไหมเหรอ มันมันก็เซอร์ไพรส์บ้างไม่เซอร์ไพรส์บ้าง ถ้าใครเอาเป็นว่ารอดูผมจะคิดว่า ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ ONE เลยนะครับทุกคนผมยังรักกันดีครับ แต่ แต่ที่ข่าวไปตีนะ คือเขาไม่ได้ดูจนจบไลฟ์ เขาก็จะตีหัวข้อแบบให้มันแบบเดือด ข่าวมันจะตีให้เดือด เพราะว่าคนจะได้เข้าดู อ่าไปลองคิดตามนะ แต่สิ่งที่ผมพูด ผมพูดตามที่คนคอมเมนต์มา เดี๋ยวคาดเข็มขัดก่อน มาที่ผมพูดคือ ตามที่คนคอมเมนต์ผมก็ตอบตอบตอบคอมเมนต์เฉยๆไม่ได้ว่าเฮ้ยผม ทะเลาะนู่นผม งอแงนี่ไม่มีเลยผมผมเป็นเด็ก แล้วผมคุยกันกับพี่ชาตรีตลอดครับ ผมเป็น ผมเป็นนักมวยครับผมคุยกับพี่ชาตรีตลอด ไม่ไม่ ไม่เวอร์เหมือนที่ข่าวไปทำแน่นอนครับไม่เวอร์ เอาไฟละห้าล้าน ชกทุกเดือนให้ได้นะครับบางโห ผมขอแค่มีรายการชกนะตอนเนี้ย กำลังใจครับขอบคุณมากครับ คนเดียวพี่น้องผมสู้ไม่ได้คือไอ้ด้าโอ้พี่หลังก็เป็นได้อย่างเนี้ย โอ้เป็นได้อย่างเนี้ยเราอะ ถามหนาให้ผ่านนะครับแม่นแน่นอนอยู่แล้วไอ้คำนี้มันต้องขึ้นใจ ค่าตัวไม่ถึงสิบล้านจริงไหมครับในพี่ในข่าว อ๋อ ผมจะพูดยังไงอ่ะพอพูดไปก็ทุกคนก็ไปตีข่าวนู่นตีข่าวนี่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะตีเวอร์ไปหมดอ่ะ เฮ้ยนาบิวเสียเปรียบผมครับถ้าผมชกกับนาบิวอะ นาบิวเสียเปรียบผมผมบอกคำเดียว สวัสดีครับคุณหลังแม่พร อ่าแล้วคุณไม่ไปทักหากันเองนะคุณกัปตันช้าง เออคุณมา มาสวัสดีแต่ผ่านไลฟ์ผมนี่นะ เออเหี้ยใส่หมวกกันน็อกด้วยลืมเลย ซุปเปอร์เล็กเมกาทาเครุญี่ปุ่นครับบังโอ้โหมันมีแต่ไฟใหญ่ๆ ไอเจม ตอนนี้นะครับ ฝากทุกคนมาติดตาม Facebook ผมนะครับตอนนี้ผมกำลังได้ ยอดนะครับจะได้เหรียญเยอะๆนะครับ ฝากด้วยแล้วก็สินค้าใหม่ผมนะครับ หนังไก่กรอบนะครับกับ ไตปลาแห้งครับ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับร้านอาหารรถถังนะครับแพ็กเกจใหม่ ใช่ช่วงนี้ผมพูดอะไรเป็นดราม่าหมดเพราะว่า ผมอยู่ในใจของพี่พี่ เอฟ ซี ไง ผมขอบคุณมาก ผมขอบคุณมากๆนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่คอมเมนต์ ทั้งด่าทั้ง เดือด ขอบคุณที่ติดตามผมครับพี่ขอบคุณที่ไม่ลืมผม ผมคือคนไทยคนหนึ่งครับพี่ ผมทำอาชีพเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวครับพี่ ขอบคุณที่พี่ๆติดตาม แต่ ข่าว อย่าพลาดให้มันเยอะเกินไปอย่าเขียนคำให้มันแบบ ให้ให้มันมีประเด็น จริงๆมันไม่มีเรื่องอะไรเลยครับทุกคน ผมกับพี่ชาตรีดีกันทุกวันครับ ผมเคารพพี่ชาตรีเสมอครับ พี่ชาตรีก็รักผมเหมือนเดิมครับ ไม่มีวันใดที่เราไม่รักกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถามมาได้เลยครับอยากถามอะไร แต่อยากให้นักข่าวทุกคน พาดข่าวดีๆ เราคนไทยด้วยกันเนาะ ผมไม่ได้ไปไปฆ่าหันศพใคร แต่ผมรักทุกคนครับ ไปเชียร์น้องโอเคครับ โอเคไหมครับ เขียนข่าวเรียกมา เก่งที่สุดแล้วพี่บ่าวไม่เก่งหรอกครับ น้องสลาตันหลับ หลับปุ๋ย น้องสลาตันหลับปุ๋ยครับ หลับปุ๋ยปุ๋ย ฝากไปด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามนักสู้ไทยทุกคนด้วย เป็นแรงบันดาลใจให้เขาครับเป็นกำลังใจให้เขาครับ ฝากข่าวไทยรัฐด้วยนะ เขียนแผงอะไรอ่ะให้รู้จริงก่อนค่อยเขียน บางสิ่งบางอย่างมันมีผิดพลาดอยู่นะ บอลนัทสวัสดีครับรองออฟสวัสดี แก๊สซัง หัวหน้านักข่าวผมว่าและไอ้เนี่ยแหละผมว่าทำไมข่าวผมแบบเพี้ยนเพี้ยน เพราะไอ้แก๊สซังนี่แหละผมว่าผมคิดว่านะ ได้ร้อยชัดเจนอยู่แล้ว บางเจอใครครับเจอใครเหรอ รอรอทางรายการโปรโมทก่อนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวลองออฟเดี๋ยวผมส่งให้ดู ช่องไทยรัฐเนี่ยลองออฟเดี๋ยวเอาไปดูนะมันลงอ่ะมันโพสอ่ะ โพสเวอร์กันไป ทำให้คนเข้าใจผิด มีเขียน real time ค่าตัวด้วยนะ real time ค่าตัวก็ไม่ถูกแล้ว เขียนให้มันละเอียด นักข่าวจะรู้ดีกว่าบัญชีผมได้ไง พี่วุฒิป่าบอลสวัสดีครับอะไรเถอะ
เปิดหน่อยแก
เดี๋ยวส่งให้ลองออฟดูเดี๋ยวเดี๋ยวเพจไหนเดี๋ยวเจอเจอผม ต้องฟ้องสักเพจแล้ว เขียนเวอร์เกินไปนะ แต่ไม่หรอกผมรักพี่พี่สื่อมวลชนทุกคนแหละ แต่เขียนให้มัน soft ลงหน่อยผมเล่าสิบก็เขียนสักสิบพออย่าไปเขียนสิบเอ็ดสิบแปดอย่างเงี้ยมันก็เวอร์ไป พี่ๆไม่รักผมไง ผมเป็นเด็กดีจะตาย ตะมุตะมิ บอกเดินชกได้ไหมครับ เร็วๆนี้ครับผมเฮ้ยแต่เร็วๆนี้ทุกคนก็จะตีแบบอ้างว่าเอ้ยเอ้ยใครวะใครวะเอ้ยอ๋อ ให้มันว้าวดีกว่า สุดท้ายนี้นะครับผมจะเวลาลาผมจะไลฟ์สดนี่นะแต่มากดไลค์กดแชร์โพสต์ผมด้วยนะเพราะผมจะได้เหรียญนะครับ ทุกคน นะทุกคนผมจะเล่าว่า เราคนไทยจำนะ จำไว้นะ เราคนไทย ต้องทำให้ทุกคนเห็นค่าในตัวเรา และคนไทยทุกคนก็ต้องส่งเสริมนักกีฬาไทยให้มีค่า เหมือนทั่วโลกที่เขาทำกัน จำเข้าใจผมไหมคำพูดเนี้ย ผมอาจจะพูดไม่ตรงนะ แต่อยากให้ทุกคนจำไว้ว่า พวกเราคนไทยทั้งหมดอ่ะ มี มรดกไทยอยู่เนี่ย เราต้องทำให้มันมีคุณค่ามากขึ้นไม่ใช่ลดน้อยลง เข้าใจตรงกันไหม ถ้าเราไม่ดันสิ่ง ที่อยู่กับคนไทยเราอ่ะ ทุกอย่างก็จะด้อยลงหมดครับ คนไทยอย่าทำให้คนไทยด้อยกันครับ ต้องดันให้ขึ้น ผมไม่คิดมากครับเนี่ยผมแค่บอกบอกให้ทุกคนนะ ทุกคนเข้าใจตามผมใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมพูดไป ถ้าเข้าใจกดหนึ่งมา ก่อนที่ผมจะลงไลฟ์ และอย่าลืมนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ฝากนะครับ อุดหนุน หนังไก่กรอบกับไตปลาแห้งร้านอาหารรถถังด้วยนะครับ มีแค่เฟซเฟซบุ๊กเท่านั้นตอนนี้นะตอนนี้นะครับ ฝากไปอุดหนุนน้องๆน้องชายคนนี้ที่น่ารักของพี่ๆด้วยนะครับ อุดหนุนหนังไก่กรอบนะครับพอดีว่าบางตั้นในวัยกำลังโตต้องใช้แพมเพิร์ส นะครับฝากด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ